สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวกันค่ะนี่ค่ะ คิดไม่ออกบอกผัดกะเพรานะคะ คือ ที่วันนี้ทานผัดกะเพราคือ มัวไปโรงพยาบาลมา พาแม่ไปเจาะเลือด <laughs> ไม่มีเวลาทำเยอะ คิดไม่ออกค่ะ เลยนึกขึ้นได้ผัดกะเพราเถอะ <laughs> แล้วพอดีเมื่อกี้โขลกกระเทียมเจียวไว้เพื่อ ลูกค้าสั่ง ข้าวหมูกระเทียม จะได้ พอทอดหมูเหลืองปุ๊บ เอากระเทียมเราโรยโรยโรยแล้วก็ คนให้เข้ากันให้กลิ่นหอมออก เนาะแล้วก็ ตักออกเลย มันถ้าสมมติเรา เจียวเดี๋ยวนั้น คือทอดไปแล้วก็เอากระเทียมสดใส่ไป มันจะไม่กรอบมันจะไม่หอมเนาะบางทีลูกค้าเขาชอบเขาก็ขอกระเทียมโรยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละ เนาะคือข้าวหมูกระเทียมที่ต้องเจียวกระเทียมไว้เนาะมาถึงก็รีบ เจียวกระเทียมเพราะว่าวันนี้แม่ <coughs> ไปเจาะเลือดเจาะเลือดอย่างเดียว เดี๋ยวตอนแรกเขาจะตรวจขึ้นหัวใจด้วยเลย ไปถาม ที่ห้องเอ็กซเรย์คือไม่ต้องไปขอไปเอ็กซเรย์ด้วยเนาะเขาก็บอกว่า มันหลายวันเอามาทำวันที่ 21 คือวันเสาร์เนาะเพราะว่า แม่หมอนัดอีกวันเสาร์แล้วบอกวันนี้หมอไม่อยู่ไงที่จริงจะต้องครึ่งวันถึงเที่ยง หมอไม่อยู่ก็เลยต้อง กลับมาก่อนวันที่ 21 ไปใหม่ <laughs> เนาะ ก็ดูแลกันไปนะคะ 90 กว่าแล้วว่ายังเข้า 93 แล้วเนาะก็ ต้องดูแลกันไปต้อง ให้กำลังใจกันเนาะ คนอายุมาก <laughs> ก็มาทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะผัดกะเพรา ผัดกะเพรานี่เป็นอาหารที่แบบ นั่นเนาะ ที่เรานึกไม่ออกอะ่ะเราก็ต้องบอกเขาผัดกะเพราค่ะอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะนี่เป็นคนชอบกินผักเนาะเนี่ยใส่ถั่วฝักยาวหั่นฝอยๆ บางคนลูกค้าเนาะบางคนบอกทำไมไม่ใส่ถั่วอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า บางคนเขาไม่ชอบกินถั่วเนาะเราก็เมื่อก่อนเราก็ใส่ตอนแรกๆเนาะแล้วก็มีคนบอกติงว่าเขาไม่เอาผักอะไรเงี้ย เลยบอกว่าถ้าจะให้ใส่ถั่วบอกด้วย เนาะเราก็ซื้อถั่วฝักยาวเขาไว้ มันเป็นอะไรที่แบบบางคนอะ เด็กเนาะพ่อแม่เลี้ยงคือไม่ให้กินผักไง นี่ไม่ได้อะลูกชายเนาะจะต้องสอนให้กินผักให้เขาหัดกินสลัดอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนตอนที่เขา เล็กๆอะเนาะหัดกินสลัด เขาจะขมจะอะไรก็ค่อยๆหัดกินไปลูกอะไรเงี้ยเพราะสลัดผักเนาะมันนั่นหรือสลัดโรลมันมี ไอ้พวกอะไรอะ มันห่อแล้วมันมีกบมันมีปูอัดมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ นั่นเนาะเราก็ ค่อยๆสอนลูกไป คือนี่แหละเด็กเนาะเขาบอกว่ากินผักแล้วมันจะ มีคุณค่าทางอาหาร ทำให้ระบบขับถ่ายดีอะไรดีบางทีเขาบอกเด็กท้องผูกอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคือเด็กไม่ค่อยกิน ผักเนาะ ก็เลย ต้องสอนลูกไงว่าต้องกินผักนะอะไรนะเขาก็เลยติดเป็นนิสัยเนาะ ค่ะเขา มาทานข้าวค่ะมาทานข้าวอร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ผัดกะเพรา <laughs> สโลแกนคือคิดไม่ออกบอกผัดกะเพราเนาะก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรเนาะ เมื่อเช้าไม่ได้ใส่บาตร เพราะว่ามัวไปแต่เช้าเลยไงพระยังมาไม่ถึงแต่ก็หุงข้าวเขาไว้เนาะ ก็นั่น ก็เนี่ยมันเสาร์แหละที่จะต้องนั่นนิดนึง ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณที่มาเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาดู คลิปมากดไลค์ให้เนาะพูดคุยทักทายกันนะคะคิดไม่ออกบอกผัดกะเพรา <laughs> กินมื้อไหนก็อร่อยมื้อนั้นค่ะเพื่อนๆเนาะ ผัดกะเพราอันนี้ไม่ใช่หมูสับ อันนี้เป็นหมู อันนี้หมูหมักเนาะ ก็ หมูหมัก ถ้าเรา หมักดีๆมันจะนิ่มไง คือใส่ทุกอย่างที่เป็นเครื่องปรุงเนาะ พวก น้ำมันหอย น้ำตาลทรายแล้วก็ รสดี แล้วก็ ซีอิ๊วขาวแล้วที่สำคัญใส่น้ำมันพืช เนาะ ใส่น้ำมันพืชจะแบบจะให้มันนิ่มบางคนก็บอกเขาใส่โซดา แล้วบางคนก็บอกทำไมไม่ใส่นมสดใส่นมสดไม่ได้ค่ะบางที นมสดมันจะต้องเป็น ทำแล้วก็ปิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนเรา บางทีคนเขาไม่กินนมมั่งอะไรมั่งเนาะแต่ใส่น้ำมันพืชอะมันก็จะนิ่มเขาบอกมันจะไปนั่นไงเนาะ เพราะฉะนั้น มันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยว9 โมงกว่าๆก็จะไลฟ์สด ขอเวลานิดนึงทานข้าวก่อนกำลังซักผ้าด้วยขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รักค่ะรักทุกคน love love